รถใหม่มากันเยอะแยะนะ มาซื้อกันหน่อย อันนี้เป็น triton ตัวหน้าใหม่นะ triton plus หน้าใหม่ปี 2020 นะครับ สีขาว มีคันเดียวในเว็บนะครับ วันนี้ยังไม่เอาพลาสติกออกเลย นะครับ สวยเดิมๆพร้อมใช้ นะจ๊ะ 2020 plus Auto 4 ประตูนะครับ คันที่แล้วจอดได้แป๊บเดียวไปเลย นะครับ คันนี้ก็สีขาว สียอดฮิต นะครับ 699 เหมือนเดิม นะครับ ท็อปสุด ขับ2ท็อปสุดนะจ๊ะ มี กล้องถอย มี เบาะหนัง มีอะไรครบเลย นะ สภาพสวยกิฟวิ่งประมาณ10,000 โล เนี่ยเบาะเบอร์สวยหมดเห็นไหม699 เท่านั้น นะครับ เบาะสวย นะพร้อมใช้ นะจ๊ะ สีขาว ขับ4แล้วก็ยังอยู่ <laughs> คันนี้ 899 มาซื้อกันหน่อยนะครับ ขับ4ตัวท็อปสุด แม็กเหมือนกัน แม็กเหมือนกันเลย นะครับ ขับ4ก็มี แต่ขับ2ก็มีนะครับ ขับ4คันหนึ่ง triton ขับ4นะครับ หน้าเก่านะ หน้า เก่า ราคาก็ถูกลง นะครับ ขับ4เหมือนกัน เป็นหน้าเก่านะจ๊ะ สีขาว ปี 16นะครับ รถพร้อมใช้สวยเลย คันเดียวในเว็บเหมือนกัน ไม่ต้องไปหาที่อื่น <laughs> จะไปหาที่ไหน นะขับ4หายาก นะครับ 599 เท่านั้น ปี 16 นะจ๊ะ มาดูกันได้ อ้าว มาอีก2คัน MG นะครับ ปี ZS นะครับ ปี 18 นะครับ ราคา 455,000 บาทนะ รถสวยสีบลอนด์เดิมๆพร้อมใช้ สปอยเลอร์เต็มๆนะครับ สปอยเลอร์บันไดอะไรมีใส่ให้ครบเลยนะ รถสวยพร้อมใช้เลย นะครับ ข้างในก็สวย ข้างในเบาะหนัง ครบครันนะครับ สวยกิฟนะครับ ไม่น้อยนะครับ รถสวยทั้งคันเลยเห็นไหม นะ รถสวยทั้งคันเลย ครับ พร้อมใช้เลยจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ธนชาติ นะครับเบาะสวยเห็นไหม นะครับ455ไม่แพง นะครับปี18 455รถใหม่800,000นะ8-9 แสน นะครับ นี่455เองนะประหยัดไปได้เยอะสภาพดีด้วยสภาพสวยกริบเลยเห็นไหม พร้อมใช้สีบลอนด์ สปอยเลอร์ครบเลยเห็นไหม อีกคันหนึ่ง Vios ตัวท็อปนะครับปี11ตัว 1.5e ออโต้นะครับเบาะหนังนะ คันนี้ สวย พร้อมใช้ออโต้ ปี11นะครับขายอยู่269นะครับ แม็กมาครบเลย นะครับแม็กมาครบ สีสวยสีขาวด้วย 1.5e นะจ๊ะ มา แม็กหมึกสวยครับรถสีขาวด้วย นะครับ พร้อมใช้ สีขาวพร้อมใช้เลยเห็นไหม สวย นะครับ แถม CRV คันหนึ่ง คันนี้อยู่395นะครับปี11 2.4นะจ๊ะคันนี้ 2.4 ตัว EL นะ สวยเหมือนกันนะคันนี้ สีขาวด้วย นะครับสีขาวสวยเลย นะครับ แถมไปอีกคันหนึ่ง 395นะคันเมื่อกี้ ปี11มาดูรถใหม่ๆคันหนึ่งคันนี้ปี19นะครับ399ปี20เลยคันนี้ นะครับวิ่งน้อยวิ่งน้อยไม่น้อย นะครับสวย แถมอีกคันหนึ่ง นะครับเป็นแคป เกียร์ธรรมดานะเป็นดีเซล นะครับ ปี20ไมล์หลักพัน นะครับ ไมล์ประมาณ 5,000 มั้ง 2.2 ดีเซลเกียร์ธรรมดา มาดูกันได้ นะครับ มาดูกันได้นะจ๊ะ